ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายเอกชัยแสนดีหัวหน้าศูนย์ป้องกันรักษาป่าเขายายดาและนายสมยศสุขถาวรหัวหน้าไม้ที่รย.2 บ้านค่ายพร้อมกำลังเจ้าที่เข้าตรวจสอบหลังชาวบ้านร้องเรียนว่าพบมีการลักลอบตัดต้นไม้ใหญ่และแผ้วถางป่าบริเวณจุดชมวิวเขายายดาหมู่ที่ 15 ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองจากการตรวจสอบพบมีการตัดต้นไม้ขนาดใหญ่จำนวน 3 ต้นเป็นท่อนๆก่อนที่จะมีการทิ้งลงไปที่หน้าผาและมีการแผ้วถางป่าบริเวณจุดชมวิวจนโล่งเพื่อเห็นวิวที่ชัดเจนนายเอกชัยกล่าวว่าจากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ทราบว่าช่วงเกิดเหตุประมาณ 14 นาฬิกาของวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมามีรถกระบะคนงานจำนวน 7 คนลักษณะผมเกรียนแต่งตัวครึ่งท่อนคล้ายกับเจ้าหน้าที่ทางราชการพร้อมเลื่อยยนต์ขึ้นมาตัดไม้และแผ้วถางป่าบริเวณนี้จนโล่งเตียนหลังจากเกิดเหตุตนได้ให้ทางเจ้าหน้าที่ปักป้ายห้ามทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าดังกล่าวและวันนี้ก็ได้เข้ามาตรวจสอบเพื่อรวบรวมหลักฐานและภาพจากกล้องวงจรปิดในช่วงจุดปากทางขึ้นเขาที่มีการระบุว่าพบรถกระบะนำคนขึ้นมาตัดไม้แจ้งความกับตำรวจเพื่อดำเนินคดีต่อไป